โอเค สวัสดีครับนะฮะ ก็กลับมาพบกันนะครับกับ LABHOON plus dot com นะครับ ต้องบอกว่า รายการทองคำนะครับ วันนี้ future นะครับ กลับมาอีกแล้วกับ LABHOON TFEX ของเรานะครับ อ่า นะครับ ก็ต้องบอกว่า หนึ่งทุ่มครึ่งวันนี้นะฮะ เรามาดูกันว่า ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานนะครับ หรือ Core พี ซี ไอ เดือนกุมภานะครับ เทียบรายปีสหรัฐเนี่ย จะมีผลกระทบกับราคาทองคำอย่างไรนะฮะ ต้องบอกว่าใครที่เทรดทองคำคืนนี้ เตรียมตัวนะครับให้ดีแล้วก็ทำการบ้านกันให้เยอะๆนะครับ เราก็เอาสิ่งดีมาฝากเกี่ยวกับการเทรดอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐาน หรือเทคนิคอลนะครับ กับแลบหุ้นของเราอ่ะเริ่มกันเลย นะครับ นะครับเขาบอกว่าผลกระทบของดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ เดือนกุมภาเทียบรายเดือนสหรัฐอเมริกานะครับ เอาวันนี้เราพูดถึงรายเดือนเนาะ เพราะว่าเราเป็น trading นะครับ เราคงไม่ดูเป็นแบบรายรายปีนะครับ เขาบอกว่า คือต้องบอกว่าเขาคาดว่าออกมา ศูนย์จุดสี่ นะครับ ซี พี ไอ เงินเฟ้อ ศูนย์จุดสี่ นะครับ บ่งบอกถึงภาวะเงินเฟ้อที่ยังคงร้อนแรงนะครับ ธนาคารสหรัฐหรือเฟดเนี่ย อาจมีแนวโน้มปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้น หรือคงที่ได้ อ้าว ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ทองจะเป็น negative เลยนะครับ สอง นะครับ หากออกมาสูงกว่า ศูนย์จุดสี่ อันนี้นี่หนักเลยนะ เงินเฟ้อรุนแรง มีแนวโน้มปรับอัตราดอกเบี้ยเร็วและแรงมากขึ้นอีกนะครับ อันนี้ทองลงร่วงเลยครับ แต่ก็จะไม่ดีกับหุ้นเหมือนกัน นะฮะ เอาพูดถึงทองคำก่อนละกันนะครับ เพราะทองคำไม่ชอบ ไม่ชอบดอกเบี้ยเนาะ เพราะว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีดอกเบี้ย ไม่มีผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยนะครับ หาก ซี พี ไอ ออกมาต่ำกว่าคาดนะฮะ น้อยกว่า ศูนย์จุดสี่ เนี่ย เงินเฟ้อเริ่มชะลอตัวนะครับ บ่งบอกถึงเงินเฟ้อที่เริ่มคลี่คลายลง ธนาคารเฟดเนี่ย อาจชะลอหรือลดดอกเบี้ยในอนาคต ทำให้ราคาราคาทองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นต่อไปได้อีกนะครับ แต่ต้องบอกว่า เอ่อ อัตราผลกระทบเหล่านี้เนี่ย เราจะต้องไปดูเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ มันมีปัจจัยในนั้นค่อนข้างเยอะ แต่ว่าสั้นๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว correlation มันจะทำงานในช่วงที่ข่าวออกนะฮะ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ ตัวเลขคาดการณ์พวกนี้เนี่ยเรา เอ่อ เอามาจาก รอยเตอร์ นะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ก็นะครับ ฝากไว้ใครที่อยากจะเข้ามาห้องสมาชิกฟรีนะครับ LABHOON TFEX ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็น เอส ห้าสิบ หรือว่าทองคำเนี่ย เอ่อ พวกเราก็มีแผนบอกให้ในห้องอยู่แล้วนะครับ อันนี้สมัครฟรีได้เลยนะฮะ เปิดพอร์ตกับโบรกที่เป็น partner ของเรานะครับ ตัวอย่างก็คือโบรกพายนะครับ โอเค ยังไงใครสนใจก็ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะครับ อ่า หน้านี้เลยนะครับ โบรกพายกับแลบหุ้นนะฮะ ฟรี signal นะครับ ในห้องเลยนะฮะ วี ไอ พี ครอบครัวแลบหุ้นของเรา สแกน คิว อาร์ Code แล้วแจ้งได้เลยว่าเปิดพอร์ต TFEX ครับนะฮะ เดี๋ยวทางทีมงานนะครับก็จะส่งรายละเอียดให้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยยังไงชอบ นะครับคลิปสั้นๆดีๆแบบนี้ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์นะครับหรือกด Subscribe ทาง YouTube เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะยังไงเดี๋ยวถ้ามีข่าวสำคัญรอบหน้าก็จะมาเจอกันแน่นอนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ